สวัสดีค่ะ แนวทางหุ้นวันนี้ค่ะ หุ้นวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเท่านั้นนะคะ ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 00 07 19 20 26 35 46 52 57 67 71 และ 87 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 46 52 และ 87 ค่ะ เด่น 7 นะคะ เลข 7 ของเรามาหลายเลขเลยค่ะ วันนี้มี 0 7 5 7 6 7 7 1 และ 87 ค่ะ เน้น 87 นะคะ วันนี้ เลข 0 ของเราก็มาหลายเลขนะคะ 00 07 และ 20 ค่ะ เลขเบิ้ลไม่มีนะคะ เลข 1 มี 19 และ 71 ค่ะ ตัวที่เน้นในวันนี้ก็คือ 46 52 และ 87 นะคะ มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ หุ้นวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ค่ะ มาลุ้นเลข 7 กันนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ